เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok Online ช่องTuM2329 นะครับคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ผม drop แมงทองนะครับผมนะในที่สุดก็ drop แล้วนะผมจากการล่ามาเป็นปีนะครับผมนะก็ถึงคิวผมบ้างนะครับผมนะก็ใครที่ดูไลฟ์สด stream ของเมื่อวานตอนช่วงเช้านะครับก็จะมีอยู่นะครับก็คลิปเต็มๆในการ drop มันเป็นยังไงนะอันนี้ก็ถือว่าโอกาสนะครับได้โอกาสมาลงคลิปนะในช่องนะฮะถือว่า ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะมีโอกาส drop กับเขาบ้างนะฮะผมการ์ดแมงทองเนี่ยนะฮะก็เป็นการ์ดที่ราคาแพงสมัยก่อนจากการที่ลงดันตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็เป็นตัวที่2เนาะที่ drop การ์ดเนาะก็รู้สึกว่า เดี๋ยวมันมี story อะไอ การ drop การ์ดเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับเป็นประสบการณ์ขนหัวลุกอีกแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูคลิปต้นฉบับก่อนครับเสียง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยการ์ดตกการ์ดตก
ส่วนนี้ก็เป็นเหตุการณ์การดีใจนะครับผมแล้วก็มีพูดคำยงคำหยาบออกมา หลุดมากนะครับเพราะว่า วินาทีนั้นคือไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าจะ drop การ์ดนะครับผมนะก็ดีใจสุดๆเลยนะได้ drop การ์ดแมงทองกับเขานะจากการล่ามาเป็นปีๆนะก็ ลงบ้างไม่ลงบ้างคือลงจนแบบจนลืมไปแล้วนะว่าโอ้โหอยากจะล่าการ์ดแบบนี้ รู้สึกในใจตัวเองว่าคงจะไม่มีหวังแล้วมั้งในการ drop การ์ด บอสใบนี้เนาะ เป็นการ์ดบอสในช่วงแรกๆเนี่ยราคาดีจัดเลยนะครับถือว่าเป็นการ์ดบอสใบหนึ่งที่ราคาแพงมากๆเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันที่เรา drop เนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 นะครับก็ถือว่าโอเคก็ยังดีนะ ยังถือว่าดีนะครับก็ตกมาอยู่ใน rate ประมาณนี้นะครับผมนะก็ยัง drop ให้เรานะครับผมนะอันนี้ก็ เป็นเหตุการณ์ที่ drop การ์ดแมงทองนะครับก็เป็น MVP ใบที่15นะของช่องTuM2329นะครับผมนะ ก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยคือว่า ในการลง100ชั้นของผมนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเท้าความให้ฟังเลยนะในการลง100ชั้นของผมเนี่ยผมจะกระโดดไปชั้น75สู้กับฟาเรนบิชอปสู้กับเบอร์ซิบัฟแล้วก็ลงจนจบ101ไปเลยใช่ไหมจนจบ100ชั้นไปเลยนะครับแต่เหตุการณ์ที่ผม drop การ์ดเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทรายในการใช้ในการ กระโดดจ้ำข้ามไปเนี่ยคือมันหมดนะมันเหลือน้อยแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องไล่ชั้นเก็บทรายแล้วนะเพื่อเอาไว้กระโดดในอนาคตนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ถือว่าเป็นดวงของเราด้วยเนาะถ้าเกิดเรากระโดดอย่างเดียวเลยเราก็คงไม่มีโอกาสได้การ์ดใบนี้เนาะ ก็ถือว่า <laughs> เป็นเหตุการณ์ที่ บอกในส่วนตัวของผมนะคือบอกกับผมว่าเราไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันแบบเดิมเสมอไปอะนะคือแบบควรที่จะทำอะไรใหม่ๆดูบ้างก็คือแบบถ้าเรากระโดดบ่อยๆเนี่ยลองแบบมาไล่ชั้นดูบ้างอะไรเงี้ยครับอาจจะดีอาจจะมีสิ่งดีๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น MVP เนาะใบที่ 15 นะครับ ในช่องTuM2329นะก็ เป็นการ์ดแมงทองนะครับเพิ่ง drop มาเมื่อวานวันที่ 20 นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ การ์ดซาตานมอลล็อกนะครับผมนะเดี๋ยวผมเอาคลิปขึ้นให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นเหตุการณ์ drop การ์ดซาตานมอลล็อกนะวันที่ 16 ของเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือวันที่ 17 ก็คือวันเกิดผมอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะเข้าสู่วันเกิดผมแล้วนะครับ drop ตอนประมาณ 5 ทุ่มเนาะ อันนี้เป็น MVP ใบที่ 14 นะครับ ของเดือนที่แล้วนะครับ ก็ <laughs> มีเหตุการณ์ที่แบบว่า โอเค เราลงดันนี้คือเราทำ quest ทุกตัวแล้วอ่ะนะเราก็ต้องลงให้คุ้มอ่ะลงให้มันแบบได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะก็ ต้องลงนะผมก็ลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าการ์ด ราคาแพงนะครับ ตอนช่วงแรกๆนะครับ ผมก็ยิงไปเรื่อยๆนะก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่าการ์ด ซาตานมอลล็อกเนี่ยจะ drop ให้เรานะครับ Moloch of Despair การ์ดนะครับ ก็ drop ให้เรานะก็ถือว่ามีแสงมีอะไรแบบ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ช็อกแล้วนะครับผมนะในเดือนที่แล้วนะครับผมนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ drop การ์ดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นบ่อยส่วนตัวกันในตัวเราอยู่แล้วแหละนะครับ <laughs> เราก็ ขยันลงดันต่อนะ เราก็ยังไม่หยุดไม่ท้อไม่เหนื่อยไม่อะไรนะครับ เราก็มีแรงบันดาลใจในการลงดันต่อไปนะครับผมนะ พอมาถึงวันที่ 20 ของเดือนนี้นะครับ ก็ เดือนสิงหานะครับ ก็ drop แมงทองมาอีกแล้วนะครับผมนะเป็นเดือนละใบนะครับ ถ้าย้อนกลับไปอีก 2-3 เดือนที่แล้วก็ drop ไล่เรียงมาเลยเนาะเดือนละ 1 ใบไปเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วผมเนี่ยลงดันเนี่ย ตอนเนี้ยผมแบบต้องลงแบบคะหมดแล้วนะ ก็คือไม่เจาะจงแล้วต้องลงดันไหนดันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เลิกนะ ก็คือผมต้องไปทั่วแล้วนะครับ เพราะว่าการบอสมันมีอยู่ทุกที่จริงๆนะครับ ส่วนใครมาดูถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วยังไม่กดไลค์กดติดตามช่องTuM29ครับรบกวนนิดนึงนะครับเอื้อมมือไปกดไลค์หน่อยนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยในการทำคลิปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมนะโชคดีในการลงดันมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคน drop มีผลงานดีๆนะครับมาโพสต์ในกลุ่มให้เพื่อนๆได้รับเห็นรับชมกันนะครับผมนะส่วนTuM29ก็มีตั้งเป้าหมายไว้ 20 ใบเนาะในปีนี้นะก็ขาดอีก 5 ใบนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้TuM2329ได้ครับ ในการดู live stream บ่อยๆ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยในแฟนเพจก็ได้นะครับผมนะก็อันนี้เป็นการ์ดแมงทองเนาะที่ drop มานะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็ คิดว่าคงไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวเองเล่นสายกายนะครับผมนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีโล่ให้ใส่นะครับผมนะก็เล่นสายธนูนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคงจะชื่นชอบนะครับกับการ์ดแมงทองนะที่ drop มานะครับ คือจริงๆแล้วหลายครั้งแล้วนะครับในการ drop การ์ดแมงทองแล้วมันไม่ใช่การ์ดแมงทองจริงๆอะคือผมเคยเกิดเหตุการณ์แบบยิงแมงทองแล้วเห็นการ์ดมัน drop แล้ว แต่มันไม่ใช่การ์ดมันนะ แต่ ครั้งเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าต้องใช้การ์ดมันแน่ๆเลย เพราะว่าไอ้จังหวะที่มัน drop เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ มันมีแสงไฟ สีแดงเนี่ยพุ่งขึ้นไปเนาะ มันก็ต้องเป็น MVP แน่ๆผมค่อนข้างมั่นใจมากเลย แล้วผมก็ถึงจะรีบเก็บนะดูจากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมมันรีบเก็บมากเลยนะในการที่แบบ drop การ์ดใบนี้นะเพราะผมแบบกลัวแม่งจะเป็นแบบการ์ดแบบว่าแมลงสาบอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วมันมีแสงขึ้นอ่ะมันก็คงจะใช่อ่ะนะคงจะใช่การ์ดมันแน่ๆนะ เหตุการณ์ drop การ์ดบอสเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าถ้าคุณยังไม่เคย drop นะผมอยากจะบอกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคือคุณพยายามแบบ หาแบบการ์ดบอสให้มัน drop ได้มันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งเลยนะครับเป็นความสำเร็จสูงสุดในแบบในการเล่นเกมนี้เลยอะคือการ drop การ์ดที่มันแบบโอกาส drop 0.001% อะคือมันแบบมันยากมากอะเหมือนคุณแบบงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะคือการ drop การ์ดเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แบบว่า perfect มากเลยนะครับในความสำเร็จในอย่างหนึ่งในชีวิตของผมเลยนะครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยคือมันเป็นแบบอะไรที่แบบมันฟินมากนะครับเหมือนเราแบบ <laughs> ว่าได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ได้อะไรใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยนะครับคือมันดีมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาการ์ดนะครับผมอยากจะพูดตรงนี้นิดนึงเนาะคือแมงทองเนี่ยมัน ถูกอัปเดตเข้ามาใน100ชั้นเนี่ย เป็นปีแล้วเนาะในช่วงแรกๆเนี่ยคุณสมบัติการ์ดป้องกันเวท 100% อะไรเงี้ยก็คือเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีในรูปแบบใน Guild War นะครับ ใน Guild War นะก็ จนถึงณปัจจุบันเนี่ยคือ Guild War เนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากแล้วนะครับก็ราคาก็ลดหย่อนลงมานะครับแล้วก็บวกกับ การ์ดแมงทองเนี่ยอยู่แค่ชั้น5นะก็ มันมีคนแบบ มีหลายๆตัวละครหลายๆ ID หลายๆ10ตัว20ตัว30ตัว50ตัวเนี่ยในการแบบลงไปแบบล่าการ์ดแบบเนี้ย ก็ค่อนข้างออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะในเซิร์ฟ Chaos นะราคาก็วิงเวียงนะครับอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 เนาะใบล่าสุดที่ผมเห็นผ่านๆตาก็ประมาณ 18,000 นะครับที่มีการซื้อขายกันนะครับ ถ้าถามว่า ก่อนหน้านี้นะที่ซื้อขายกันในหลักแสนเนี่ยก็เป็นช่วงแรกๆใหม่ๆเนาะก็เหมือนผมได้สตาร์มอลล็อกไปนะครับก็เป็น การ์ด MVP ใบที่2แล้วก็ซื้อขายกันหลักแสนก็เป็นเรื่องปกติเลยเหมือนการ์ดแมงทองเลยนะครับผมนะแต่นี่คือได้การ์ดแมงทองมาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกดีใจเสียใจอะไรไหมนู่นนี่นั่นนะผมบอกเลยว่า <laughs> ผมไม่รู้สึกเสียใจหรือว่าอะไรเลยนะผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะที่มันได้นะเพราะเรื่องราคาขายเนี่ยอะไรเราไม่ได้มองอยู่แล้วเนาะก็คือแบบ เราแบบว่าเราจะล่าการ์ดอะเราจะเก็บอะเราจะเก็บแบบว่าเก็บแต้มเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือเข้าใจปะ นั่นแหละมันก็เป็นอารมณ์ที่แบบโอ้โห เฮ้ย จริงๆเหรอวะเนี่ยการ์ดบอส drop จริงเหรออะไรเงี้ยคือมันแบบรู้สึกตื่นเต้นมากนะแล้วก็รู้สึกแบบมีกำลังใจในการแบบลงดันมากเลยนะครับ เป็น MVP ใบที่15ที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะต่อจากสตาร์มอลล็อกเลยนะฮะส่วนรูปหน้าจอที่มีตัวสตาร์มอลล็อกกระดึบกระดึบอยู่เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นรูปแมงทองแล้ว <laughs> ก็ถูกแทนที่ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับสตาร์มาล็อกนะก็โดนแมงทองเกทับไปนะครับผมนะก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนะที่มันต้องเกิดขึ้น <laughs> โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องTuM2329ด้วยนะครับผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับส่วนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงดันนะครับผมนะใครกดไลค์กดติดตามช่องนี้แล้วก็ขอให้ drop วันนี้เลยนะครับผมนะส่วนนี้สวัสดีครับผม